สวัสดีค่ะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ วันนี้มาทานขนมจีนกันอีกแล้วค่ะ ดูดิ น่ากินมาก
โอ้ยน่ากิน้มากเลยอ่ะ
โอ ยน่ากินมากเลยอะค่ะ สั่งทอดมันไปแล้วด้วย อันนี้ผักนะคะ มีไข่ต้ม
ทำไมเยอะอย่างเงี้ย
นี่นะคะ เดี๋ยวขอวางกล้องแล้วกินชัดๆกันนะคะ
นึกถึงยายเลย
อันนี้เรื่อง
ไม่ต้องกลัวเรื่องไขมันแล้วค่ะ
ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะ เต็มแล้วค่ะไขมัน
อืม
อร่อยไหม
ไม่กินแล้วเดี๋ยวกินยายาก่อนอาหารก่อนเดี๋ยวมา
เส้นอร่อย
ขอขอขอกุญแจหน่อยแม่หนูเอายาแป๊บนึง
ไม่ได้หรอกอืม
แม่ล็อกเฉย
ล็อกเลย อ่ะ
แม่เลื่อนมาอีกก็ได้นะ โอ้ทำไมมันเยอะอย่างนี้ เยอะมาก
น่ากินจังเลยผักดองให้เขาโชว์หน่อย
มีผักดองด้วยนะคะ
โอ้โหผักชอบหมดเลย เนี่ย นึกถึงคุณยายเลยเนี่ย
โอ้ยแมลงวันเยอะนะ จับเกณฑ์ให้หมด
โอ้ยเมื่อวานเยอะกว่านี้
หวาน
บางคนชอบทานผักอร่อยมาก แล้วก็ ผักบุ้งลวกกะทิ แตงกวา เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะ
อืม
อื้อหือ ผักบุ้งก็อร่อย
แม่ขอพริกหน่อย
ฮะ
กุญแจ
แม่ขอพริกหน่อย
เหรอ จริงเหรอ พูดจริงพูดเล่นเนี่ย ไหนอ่ะ
ก็โกหกแม่ แม่ต้อง ขอพริกหน่อย
โอ้
ขอพริกหน่อยแม่
งงไปหมดเลย
บางทีอยากกระทืบ
ขนาดไม่สบายยังหาเรื่องป่วนได้
ก็จะให้เราน้อยหน้าเขาได้ไง
เออ หาว่าทำกุญแจตกท่อน้ำบ้างอะไรบ้างโอ๊ยจะบ้าตาย กินไม่มีความสุขเลย กำลังจะมีความสุขอยู่เนี่ยอร่อยจังเลยอะค่ะ
เบื่อ
น่าหวานมากมั้ง
เดือนหน้าเสร็จแล้วเว้นศัลยกรรมก่อนนะ
เว้นเลย
เพราะว่าไม่งั้นก็ทำฟันไปเลยเพราะว่า
จบละ
ไม่อยากกินยายาเยอะสงสารตับไต
จริง
แล้วน้ำอ่ะ
อืม
อุ้ยแม่ขอบคุณค่ะ
รสชาติอร่อยจริงๆเลยค่ะ ในบางในบาง
อร่อยไหมแม่
อืม
รีวิวซื้อที่ไหน
ขนมจีนเส้นสดในบางอร่อยมาก อร่อยจริง
อยากทานอยู่ค่ะ
อร่อยมาก ยอดจิกโดน รอดอะไรคะ นี่รอดอะไร กินที่ไหนก็สู้ที่นี่ไม่ได้นะดูดูอ่ะ ใช่ เมื่อวานไปกินมาแม่อร่อยเหรอ นี่อร่อยจริง
ทานเป็นจัดชุดสีน้ำแกงหรือราดเลยคะ ราดเลย ราดเลยนะ น้ำแกงอะไรอะ